สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาเจอหน้าค่าตากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำบรัชลายผ้า signature ของผมเองนะครับซึ่งผมได้ออกแบบมาทั้งหมด 12 หัวแปรงนะครับรับรองว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับรวมถึงการติดตั้งด้วยนะครับสำหรับบรัช WARA Fabric Pixel นะครับซึ่งผมได้ตั้งใจออกแบบนะครับมาให้ง่ายต่อการทำงานนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นงานลายผ้านะครับงาน background งานพรมหรือจะเป็นงานอื่นๆนะครับสามารถต่อยอดแล้วก็เอาไปวาดงานส่งขายได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับวิธีการง่ายมากๆเลยครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดบรัชลายผ้านะครับ WARA Fabric Pixel มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาจะไปอยู่ที่ตัวไฟล์นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเราไม่ได้ตั้งโฟลเดอร์อะไรไว้เนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับแต่ผมได้ตั้งโฟลเดอร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับนั่นก็คืออยู่ในตัว Procreate นะครับผมแล้วก็มี WARA Signature Brush อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการติดตั้งง่ายมากๆเลยเพียงแค่ double click เข้าไปแค่นั้นเองนะครับเขาก็จะ Import เข้ามาแล้วก็เปิดขึ้นมาในโปรแกรมให้เลยเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันนะครับ อยู่ในนี้นะครับผมเห็นไหมครับ WARA Fabric Pixel นะครับผมซึ่งผมเนี่ยมีในเครื่องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เพิ่ง install มาเมื่อกี้เนี่ยผมจะ delete ไปนะครับผมdelete ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาใช้ตัวนะครับ WARA Fabric Pixel นะครับทั้งหมด 12 หัวแปรงนะครับเดี๋ยวจะมาลองวาดให้ดูนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยผมขอปิดตาตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเปิดขึ้นมา1 layer นะครับเสร็จแล้ววิธีการนะทุกคนจะต้องมาเพื่อให้มันเป็นเส้นตรงนะครับเราจะต้องมาตั้งค่าตัว drawing guide กันนิดหน่อยนะครับเปิดตาตัว drawing guide นะครับแล้วก็มาที่ edit ตัว drawing guide นะครับตรงนี้เนี่ยให้เลือกเป็น 2D นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมากดตัว drawing assist ด้วยนะครับตรงนี้นะหลังจากนั้นก็กดดันไปได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยเรามาดูตัว layer ที่เราได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับเราจะต้องถ้ามันยังไม่ขึ้นว่าเป็นตัว assist นะครับเราจะต้องมากดเลือกตรงนี้ก่อนนะครับผมให้มันเป็นตัว drawing assist นะครับ โอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นก็วาดลงไปได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็นสีขาวนะครับใช้เป็นสีขาววาดบนพื้นดำนะครับแล้วก็จะเริ่มจากลายแรกก่อนนะครับ WARA Fabric Pixel 1นะครับผมมาครับแต่เดี๋ยวก่อนขออนุญาตนะครับปิดตาเส้นไปก่อนก็แล้วกันนะ drawing guide เนี่ยขอปิดไปก่อนนะครับผมเนื่องจากเราได้ตั้งค่าการ setting ไว้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับยังไงเขาก็จะเป็นเส้นให้เราอยู่ดีนะครับมาดูกันนะ ขนาดปรับได้เลยตามใจชอบนะครับอันนี้เป็นบรัชตัวที่1เห็นไหมครับผมเขาก็จะเรียงกันสวยงามแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับถ้าเราอยากให้เขาเล็กลงก็แค่ปรับบัตร เห็นไหมครับผมสวยงามนะครับทำงานง่ายมากๆเลยถูกไหมครับเดี๋ยวจะทำให้ดูไปทีละบรัชก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาผสมผสานกันนะครับผมบรัชที่1นะครับหลังจากนั้นมาเลือกบรัชตัวที่2กันนะครับผมเป็น WARA Fabric Pixel 02นะครับเรามาลองวาดกันดูนะ นี่เป็นตัว 02 นะครับ จากนั้นตัว 03 นะครับ WARA Fabric Pixel นะครับ 003 นะครับ ผมมาลองเลือกกันดูนะครับ ตัวที่ 4 นะครับผม ตัวที่ 5 นะครับ อันนี้วาดให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเรื่องของการลวดออกแบบลวดลายเนี่ยค่อยมาว่ากันนะครับ ตัวที่ 6 นะครับผม ตัวที่ 7 นะครับมา ตัวที่ 8 นะครับ ตัวที่ 9 พอหรือเปล่าเอ่ยนะครับ ตัวที่ 10 นะครับ ตัวที่ 10 11 12 เนี่ยจะเป็นตัวตกแต่งนะครับ เป็นแถบบนแถบล่างนะครับผมแบบนี้นะ พื้นที่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวขออนุญาตวาดตรงนี้เล็กๆก็แล้วกันนะ เดี๋ยวไม่พอนะครับผม ตรงนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นมากันที่ 11 นะครับผม ขอเล็กหน่อยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ 12 นะครับ เห็นไหมครับผมทั้ง 12 แบบนะครับ ผมตั้งใจมากๆเลยนะครับในการออกแบบเพื่อให้ใช้งานง่าย แล้วก็ได้รูปแบบงานที่สวยงามนั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาลองผสมผสานกันนะครับ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ ขออนุญาตปิดตา layer นี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็เลือกเป็นตัว drawing assist นะครับ เพื่อที่จะได้วาดแล้วเป็นเส้นตรงนะครับผม หลังจากนั้นมาครับมาลองวาดกันดูนะ ผมจะเลือกที่ตัวลายที่ 9 นะครับ ลายที่ 9 มา ขอใหญ่ๆหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกเป็นตัว drawing assist นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเรามาเลือก brush กันนะครับ brush ตัวนี้เนี่ยขอใช้เป็นตัว WARA Fabric นะครับ Pixel 011 ก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นมาวาดกันได้เลย เห็นไหมครับผม สวยงามนะครับ ตัวนี้เนี่ยขออนุญาต duplicate นะครับ แล้วก็กลับบนลงล่างนะครับผม แล้วก็ลากลงมาครับ ให้มันมาอยู่ด้านล่างนะ โอเค สักประมาณนี้ก็แล้วกัน เห็นไหมครับผม สวยงามแค่นี้ครับ ไม่ต้องเสียเวลาทำงานเป็นชั่วโมงใช่ไหม ผมได้ออกแบบให้หมดแล้วใช้แค่หัว brush เนี่ยวาดลงไปได้เลยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยขออนุญาตเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ select ไว้แล้วก็ขยับเขาขึ้นไปด้านบนนะครับผม หลังจากนั้นเรามาทำงานกันต่อนะครับ ผมจะลองใช้ brush ตัวอื่นดูนะ ลองเป็นตัว 06 นะครับผมนี่ครับ 06 วาดลงมา ตัว 06 นะครับ แล้วก็เอาตัวเดิมของเขาก็ได้นะ แล้วแค่ปรับไซส์ลงนะครับ ให้มันเล็กๆ แค่นั้นเอง เห็นไหมครับผม ง่ายมากๆเลยถูกไหมครับ แล้วก็ได้งานที่สวยงามมากๆด้วย ถ้าอยากจะเล่นด้านบนล่างนะครับ มาครับ มาลองกันนะ เดี๋ยวจะมาวาดตรงนี้ดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัว drawing assist นะครับผม หลังจากนั้นก็วาดลงไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยถูกไหม หลังจากนั้นก็ duplicate ครับผม แล้วก็กลับบนลงล่างนะครับ ลากลงมา สวยงามมากเลย ง่ายมากๆด้วยนะครับผมการทำงาน นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้มาลองดูนะครับที่บลัดหมายเลข8นะครับผม นะครับตัวนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะครับเรามาลองทำลายอื่นกันบ้างนะครับตรงนี้เอาลายที่5นะมาลองวางดู เห็นไหมครับผมการออกแบบลายผ้านั้นง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่ใช้ตัวบลัด WARA Signature นะครับผมแบบนี้นะครับ WARA Fabric Pixel นะครับมีทั้งหมด12หัวแปรงครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ11 12 3หัวแปรงสุดท้ายเนี่ยเอาไว้ตกแต่งนะครับแถบบนล่างนะครับแบบนี้นะแถบบนแถบล่างหรือจะไม่ตกแต่งก็ได้นะครับจะเอาเป็นแถบกลางก็ได้ขึ้นอยู่กับงานดีไซน์ของแต่ละคนนะครับตัวนี้มีทั้งหมด12หัวแปรงนะครับผมขายอยู่ที่119 บาทนะครับหรือเฉลี่ยตกเพียงแค่ลายละ9บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับประหยัดเวลาในการทำงานได้เยอะมากแล้วผมก็ตั้งใจออกแบบทุกลายเลยนะครับผมเป็นลาย signature ของผมเองนะครับยังไงถ้าสนใจนะครับติดต่อได้ที่เพจรวยด้วยภาพนะครับจ่ายเงินเสร็จแล้วก็จะได้รับลิงก์นะครับเพื่อโหลดแล้วก็เอาไปใช้งานกันได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ